Rule of Third ถ้าใครมีกล้องลองเปิด grid ก็จะเห็น grid แบบนี้ Rule of Third เป็นเทคนิคการจัดองค์ประกอบที่นิยมใช้ในการถ่ายภาพ และใช้งานง่ายมาก มีข้อคำนึงอยู่เพียงไม่กี่ข้อ เช่น การใช้เส้นอ้างอิงในการนำสายตา ยกตัวอย่าง ขอบฟ้า ราวบันได หรือบางส่วนขององค์ประกอบภาพที่ใช้นำสายตาได้ การวาง subject สำคัญไว้ที่จุดตัดของเส้น จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้ subject การแบ่งสัดส่วนของภาพโดยให้ subject มีพื้นที่ประมาณ 1 ใน 3 ของรูป โดยทั้งหมดที่ยกตัวอย่างมา ก็ไม่จำเป็นจะต้องนำมาใช้พร้อมกันทีเดียวก็ได้ สำหรับ ComfyUI เราสามารถจัดองค์ประกอบภาพได้หลายวิธี ถ้าเราไปที่ ComfyUI Example จะพบกับวิธีต่างๆ เช่น Image to Image Area Composition Latent Composition หรือแม้แต่ ControlNet ก็ใช้จัดองค์ประกอบได้ สำหรับคลิปนี้เราจะมาใช้ Latent Composition กันครับ เมื่อเข้ามาในหน้าของตัวอย่าง ดาวน์โหลดภาพของน้องไปวางไว้ใน ComfyUI เราก็จะได้ workflow แบบนี้ เริ่มกันที่โหนด Load Model Checkpoint Sampler แรกจะเป็นภาพพื้นหลัง โดยจะ sampling step เล็กๆ เอาไว้ก่อนนิดนึง ด้วยการกำหนดค่า n step โดยขนาดของ latent เมื่อเป็นภาพพื้นหลังจะต้องใหญ่พอให้เอา subject มาวางไว้ได้ เลื่อนลงมาจะเป็น sampler สำหรับน้องคนซ้ายสุด ใช้ latent ที่มีขนาดเล็กลงมาเหลือแค่ 256 คูณ 512 และ 2 sampler ด้านล่าง คือน้องคนขวามือและน้องคนกลาง โดยใช้ latent ที่มีขนาดเท่ากัน แต่กำหนดรายละเอียดของแต่ละคนด้วย prompt ถัดมาจะเป็นโหนด Latent Composite เพื่อจัดวางองค์ประกอบเข้าด้วยกัน โดยอ้างอิงจากตำแหน่ง x y น้องคนแรกจะอยู่ที่ตำแหน่ง x 8 และ y 192 น้องคนถัดมาคือ x 704 และ y เท่ากัน ส่วนน้องคนตรงกลางคือตำแหน่ง x 456 ทีนี้ก็เอา latent ทั้งหมดที่ compose แล้วมา sampling โดยกำหนด prompt ภาพรวม และเริ่ม start step ต่อจากที่ทำไว้ใน sampler ชุดแรก ไปจนครบตามจำนวน หลังได้ภาพที่ต้องการ ส่วนต่อไปจะเอาไป upscale หรือ inpaint ต่อก็ตามสบายเลยครับ เห็นคอนเซปต์คร่าวๆกันแล้วเรามาเริ่มสร้าง workflow ของเราเองกันครับ เริ่มจากการสร้าง background ด้วย Text to Image วันนี้เราจะใช้ model epiCRealism ผมกำหนด step ไว้ที่ 33 เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ การ sampling ส่วนแรกจะหยุดไว้ที่ step ที่ 9 หรือประมาณ 25% ของ 33 ก็จะได้ 8 กว่าๆ แล้วผมก็ปัดเศษมาเป็น 9 และเลขสุดท้ายคือ step ที่ใช้ในการจะทำ preview ตัวอย่าง กำหนดขนาด latent ไว้ที่ 1024 คูณ 768 จะได้ไม่ต้องรอ sampling นานเกินไป กำหนด prompt ฉากคร่าวๆเป็น Park กับ Nature Ctrl บวก Enter เราก็จะได้ภาพฉากที่เป็น noise ที่ดูไม่รู้เรื่องออกมา แต่เดี๋ยวเรามาทำให้มันดูรู้เรื่องครับ Ctrl C และ Ctrl V เพื่อวางโหนดแบบยังมีการเชื่อมต่ออยู่ ใช้ latent จากส่วนแรกมา sampling ต่อ เปลี่ยน n at step เป็น 18 ตามโหนดที่เราเตรียมไว้ หรือประมาณ 50% ของ 33 step เริ่ม sampling จาก step ที่ 9 ต่อจาก n at step ด้านบน ปิด add noise และ return with noise เพื่อให้ได้ภาพคร่าวๆออกมา Ctrl บวก Enter ส่วนที่เราไม่ sampling ให้ 100% เลยเพราะมันจะเสียเวลารอเปล่าๆครับ สุดท้ายเดี๋ยวพอเราเอามารวมกันแล้ว ก็อาจจะมีรายละเอียดที่เปลี่ยนไปนิดหน่อยอยู่ดี เราได้ภาพพื้นหลังแบบคร่าวๆมาแล้ว ต่อไปไปสร้าง subject กันครับ กำหนด latent ให้มีขนาดเล็กกว่า background เราจะได้ขยับได้ตอนที่เราจะจัด compose ส่วนของ prompt เพื่อความง่าย ผมจะเขียนไปคร่าวๆว่า smile pale skin และ sitting on bench จริงๆ เราสามารถกำหนดรายละเอียดของ subject ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ Ctrl บวก Enter เราก็จะได้นางแบบที่นั่งบนมานั่งมา ต่อไปเราจะมาจัด Composition กันครับ เริ่มจากการทำกริดก่อน โดยจะใช้ขนาดเดียวกับ Latent ที่เราสร้างไว้ ขอเปิด Transparent นิดนึงจะได้เห็นกันชัดๆ วาดเฟรมเต็มแล้วจับหารด้วย 3 ก็จะได้ขนาดของกริด ที่เหลือก็แค่วาดเส้นลงไปครับ เสร็จแล้วก็เซฟเอาไว้ครับ ใช้โหนด Image Composite เพื่อรวมภาพ อย่าไปลาก Noise มานะครับ Ctrl บวก Enter เราก็จะได้ภาพนางแบบที่มีพื้นหลัง ต่อไปใช้ Image Blend เพื่อวางกริด แล้วโหลด Image Grid ที่เตรียมไว้ขึ้นมาครับ Ctrl บวก Enter ต่อไปเตรียม XY เพื่อการจัดวางตำแหน่งครับ Ctrl บวก Enter เพื่อ Preview ทีนี้ถ้าอยากให้ภาพชัดขึ้น ก็สามารถปรับ Blend Mode ได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็เหมือนเรามี Viewfinder ที่มีกริดแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการเอาทุกอย่างมาปั่นรวมกัน ใช้การต่อ Sampler ปกติ แต่ใช้ Latent Composite แทน Empty Latents เพื่อ Compose ตำแหน่งให้ได้เหมือนภาพตัวอย่าง เราจะใช้ Coordinate x y ร่วมกัน ผมจะปรับค่า Feather เพิ่มเข้าไป ส่วนของ Prompt จะใช้เป็นคำอธิบายภาพรวม โดยในส่วนนี้เราสามารถเขียน prompt เพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะครับ ผมจะเพิ่ม Soft Lighting ลงไปสักหน่อย ต่อโหนดเข้าด้วยกัน Step และ Step End ใช้เป็นค่าเดียวกัน ส่วน Start Step ให้เริ่มจากที่ทำค้างไว้ในตอนแรก Ctrl บวก Enter แล้วมาดูผลลัพธ์กันครับ เรียบร้อยแล้วครับ Subject ของเรามานั่งอยู่ตรงกลางแบบที่เราต้องการ ลองเอากริดมาแปะให้ดูครับ ต่อไปผมจะลองขยับ Subject มาทางซ้ายบ้าง วิธีการก็คือปรับค่าแกน x ก็จะได้แบบนี้ครับ ถึงม้านั่งจะพังไปหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถแก้ได้ด้วยการปรับ prompt หรือปรับ feather สำหรับค่า feather สมมุติว่าขอบกล่องของเราเป็นแบบนี้ ถ้าผมเพิ่ม feather ลงไปจะทำให้ขอบเบลอและมนขึ้น ลองเปิดขอบเก่าเทียบให้ดูกันชัดๆครับ ทีนี้การที่เรา feather latent ถ้าเปรียบเทียบกับภาพ ส่วนที่เป็นขอบเบลอๆทั้งด้านนอกและด้านในก็จะมีโอกาสเปลี่ยนมากขึ้น ม้านั่งไม่พังแล้ว ผมจะลองให้ subject มานั่งทางขวาดูบ้างนะครับ Ctrl บวก Enter เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายแบบสุดๆไปเลยใช่ไหม แบบนี้ก็เหมือนเราได้ไปนั่งถ่ายนางแบบเองเลยใช่ไหมครับ สำหรับ workflow และลิงก์ต่างๆ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้จาก description ด้านล่างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดแชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนหรือเลี้ยงกาแฟผม มี Lighting Address อยู่ข้างล่างใน description นะครับ